ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐ ดาวโจนส์ของเจ๊นุ๊ก วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูดสอง จ่อสองเจ็ด สองแปด สองหก ชุดสามตัว ศูนย์สองสาม แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ ฟันศูนย์ จ่อหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ชุดสามตัว สองห้าศูนย์ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ